สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เรามา recap แล้วก็ review นะครับผมEP ที่ 11 นะครับของใส่รักป้ายสีนะครับ ก็ EP นี้ อ่ะก็ก่อนจบนะครับผมเพราะ EP น่าจะ EP จบแล้วเนาะแต่ดูตัวอย่างแล้วเหมือนจะไม่จบเลยตัวอย่างมันยังงงอยู่ว่าจะให้จบยังไงอยู่นะครับผมแต่ก็คิดว่าคงจบแหละเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วมันคือเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแหละ EP 11 เนี่ยก็คือเหมือนที่เราคิดไว้คือเป็นการพูดเรื่องของตัวทานนะครับผมแล้วก็พี่หนึ่งเนาะว่าทานเขาต้องเจออะไรเพราะว่าเจ้าผู้จัดการตัวร้ายของเขาเนี่ยก็ยังมาตามล้างตามผ่านนะครับผมเพราะว่าก็จริงๆก็คือเขาไม่จบก็คือเขามีคลิปจากกล้องวิดีโอจากหน้ารถที่เขาเคยตบกันกับผู้จัดการของฝั่งหนึ่งพอตบกันไปตบกันมาก็เลยเอาคลิปนั้นไปปล่อยแต่เขาก็ตัดมาแค่ช่วงหนึ่งเนาะไม่ให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นและทีนี้เนี่ยตัวทานเองเนี่ยก็ ซวยไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับเราก็อยู่ในตัวทานกับหนึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เลยกลายว่าหาว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นแล้วก็เป็นไป โหเรื่องไปถึงขนาดไปโกงค่าตัวนู่นนี่นั่นรับงานเองอะไรเงี้ยแล้วก็คือผู้จัดการนางก็ใส่ไฟเต็มที่หมดอะไรเงี้ยจนเรื่องก็ต้องมาร้อนถึงตัวเมธนะครับผมแล้วก็เนเน่ของเรานะครับให้ต้องออกโรงมาช่วยแล้วก็ปกป้องเพื่อนเนาะก็เราจะได้เห็นการที่เพื่อนสองคนต้องกลับมาคืนดีกันเพราะตอนแรกเขาทะเลาะกันอยู่เนาะตอนจริงๆมันทะเลาะกันแบบตึงกันมากอ่ะยิ่งตอนนี้ภาพไม่อยู่แล้วใช่ไหมตัวเมธเขาก็ไม่กินอะไรเลยแบบเขาก็มีความซึมเหมือนกับเป็นคนที่เอางานมากลบความรู้สึกในหัวใจก็พยายามจะทำงานบ้างงานเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีความแบบพร่ำเพลออยู่นะแบบว่าพอทำงานเสร็จแล้วเขาก็อยากจะคิดถึงเนาะเขาก็ไปที่แบบบ้านของภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเห็นว่าภาพยังวาดรูปอีกรูปนึงอ่ะให้เขาอยู่ เขาแบบว่าเก็บไว้สองภาพแล้วเขาก็เห็นว่าแบบแกมันบ้าที่แบบว่ายังเก็บภาพนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเห็นของขวัญของเขาที่เป็นตัวไข่แล้วก็เป็นแบบต้นไม้กระถางเงี้ยก็ทำให้เขารู้สึกว่า ความคิดถึงมันมีต่อภาพเยอะไปหมดเลยแล้วก็ชอบตอนที่พอมันคิดถึงเสร็จแล้วเขาก็ flashback กลับไปหาความคิดถึงนั้นแล้วก็ทำให้เห็นว่าตัวเมฆมันโคตรคิดถึงมากแล้วก็น้ำตาของเมฆก็ไหลออกมาเขาก็มาเล่าว่าภาพเป็นยังไงเนาะผ่านไอตัว iPad เขาเห็นว่าตอนนี้ภาพก็ไปเปิดงานแสดงมีชื่อเสียงมีคนรู้จักนู่นนี่นั่นโหเดินออกงานแบบ ออกทัวร์การโชว์ภาพของเขาไปทั่วเลยอย่างเงี้ยก็ตัวเมฆลึกๆก็คงรู้สึกยินดีอีกใจนึงก็โคตรคิดถึงอ่ะมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็อยากจะให้รู้สึกว่าเขาอยากจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ตรงนี้มันก็ถูกตัดไปเรื่องของทานก่อนที่พอทานเกิดปัญหาตัวเนเน่กับตัวเมฆเขาก็ต้องออกโรงเนาะมาช่วยเพื่อนทีนี้ชอบมากตอนที่พอสองคนมันทะเลาะกันอยู่ก็เลยต้องมาคืนดีกันก็ มาเจอกันที่คอนโดทุกคนก็เหมือนกับมาคืนดีกันขอโทษกันอะไรเงี้ยชอบตรงไหนหรือว่าตอนที่เหมือนกับเมฆมาขอโทษเนเน่อะแล้วก็แบบแข่งกันแล้วก็แบบว่าแกพูดขอโทษก่อนแกพูดคือจะแข่งกันว่าใครเป็นคนขอโทษก่อนอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าฉันแบบคนขอโทษก่อนนะฉันแบบเป็นคนเก่งดีกว่าอะไรเงี้ยชอบที่แบบว่ายืนยันด้วยกล้องที่อยู่ในห้องมึงไหมที่คิดว่ามึงเป็นคนอยากแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลยต้องติดกล้องมาเยอะตลกมากคือเราแบบคนที่ไหนวะบ้าติดกล้องในห้องตัวเองทั้งที่ไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว <laughs> ชอบมากแล้วก็มาถึงวิธีช่วยว่าจะช่วยทานยังไงอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ตลกมากก็แบบพี่สิงห์เหมือนกับสิงโตเหมือนได้เล่นบทที่ตัวเองอยากเล่นน่ะอารมณ์แบบฉันจะแบบทำหน้าทำตา แล้วทำเสียงเหมือนกับคนในโซเชียลเวลาเราไปปั่นแบบ IO เนาะแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบทำหน้าแบบว่าเลียนเสียงคือแบบตลกมากคือแบบ นี่คือโคตรสิงโตอ่ะคือแบบสิงโตเขาชอบเขาเหมือนเขาจะไม่เล่นบทแบบนี้นะแต่คือเขาไม่มีบทแบบเนี้ยเขาก็วิ่งใส่เหมือนกันคือเขาก็เล่นได้อะไรเงี้ยตรงนี้มันก็น่ารักมากๆทำให้รู้สึกว่ามันเป็น character ที่ เป็นโคตรสิงโตอ่ะพอเล่น character แบบเนี้ยมันไม่ใช่ตัวละครหรือตัวเมธอ่ะตรงนี้เห็นความน่ารักของน้องที่มาใส่ในเรื่องตรงเนี้ยรู้สึกว่าดีทีนี้พอช่วยเสร็จแล้วมันไม่จบไงไอ้ผู้จัดการมันก็ยังหาเรื่องมาใส่ความอีกอย่างเงี้ยก็เลย แค่โซเชียลไม่พอ ก็เลยต้องไปถึงขั้นที่ว่าต้องไปสืบแล้วว่าไอ้ผู้จัดการมันไปไหนก็เลยต้องให้เนเน่เนี่ยรู้ว่าเคยได้ยินว่าผู้จัดการคนนี้อยู่ที่ไหนก็เลยไปสืบก็เลยใช้อิทธิพลของเนเน่ไปเอาคลิปวิดีโอมาจะไปเจอไอ้น้องผู้ชายคนหนึ่งที่ ผู้จัดการตั้งใจเอาไอ้น้องคนนี้มาแย่งงานของตัวทานเนาะ สุดท้ายก็มารู้ความจริงว่าไอ้น้องคนนี้ก็ใช้เต้าไต่เหมือนกันก็คือไต่ ผู้จัดการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นการที่ถูกมอมยาก็เลยพอรู้ว่าน้องเขาโดนมอมยาน้องเขาก็เลยแบบอยากจะมาบอกความจริงก็เอาเรื่องนี้มาทำร้ายผู้จัดการได้เนเน่ก็จัดการจัดฉากเหมือนกับไลฟ์พูดคุยเลยมีทั้งพี่หนึ่งพี่ทานผู้จัดการแล้วก็ตัวน้องคนนี้ออกมาพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็สุดท้ายเรื่องก็น่าจะจบลงด้วยดีแล้วแหละไม่น่าจะมีเรื่องอีกแล้วนะใน EP หน้าเพราะว่า EP นี้ก็ถือว่าเคลียร์ครบแล้วแล้วก็น่าจะปิดตายตัวผู้จัดการไปได้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มีการสารภาพผิดกันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น แล้วก็เมฆก็เป็นคนจัดการเขียนสคริปต์ให้พร้อมกับเอาเงินไปให้น้องคนนั้นด้วยอย่างเงี้ยซึ่งน้องคนนั้นเขาก็หิวเงินแหละเพราะเนเน่เอาตัวเองไปล่อเนาะในผับในบาร์แห่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ชอบที่เหมือนกับว่าความเป็นนักธุรกิจของคุณเมธอะเนาะคุณปรเมศเขาก็มีการยักเงินออกมาก่อนให้แค่ 12,000 ก็พอ กลายเป็นเนเน่ได้เงินทอนว่ะ ก็เป็นความธุรกิจจริงๆอ่ะก็เก่งดี แล้วก็ชอบเหมือนกับว่าถ้าไม่จบเนเน่จะจบเองเนเน่จะเอาจัดการให้มันถึงที่สุดอะไรเงี้ยตรงนี้ก็น่ารักแล้วก็บอกว่าถ้าเนเน่เป็นแบบนั้นเนี่ยเนเน่ควรทำงานให้เก่งเท่านี้อะไรเงี้ยก็มีความแขวะเพื่อน พอแล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นการสารภาพรักของเกื้อกับแอลเนาะเกื้อกับแอลเนี่ยเกื้อเขาก็สารภาพรักกับแอลโดยการที่ถูกแอลกดดันเพราะว่าเกื้อเป็นคนขี้อายไม่ยอมบอกสักทีอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกออกไป แล้วก็ซื้อของขวัญให้แอลเป็นเหมือนของขวัญในก่อนของขวัญแหละอยากจะให้แต่ก็ถูกแอลกดดันให้พูดสารภาพรักออกมา สุดท้ายก็โดนเมธแซวว่าแบบทำไมถึงกล้าสารภาพรัก ตัวเกื้อก็บอกว่าเหตุผลที่เขาทำเพราะว่าพี่ภาพแบบบิวเขามาก่อนหน้านี้แล้วว่าให้พูดเถอะถ้ารักก็บอกไปเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่เราได้บอกวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีโอกาสได้บอกอีกแล้วก็ได้ มันก็เลยแบบไปสะกิดใจตัวเมธว่าแบบ ถ้าเรารู้สึกดีจริงๆเราควรจะบอกเขาไปเนาะความรู้สึกมันก็เลยกลับมาพรั่งพรูแล้วกลับมาหมดเลยแล้วเขาก็ ไปหาภาพที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ไปรำลึกแบบจับ ไปอยู่ในห้องสัมผัสตรงสัมผัสจริงอยากจะสัมผัสทุกอย่างให้ความรู้สึกมันกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เข้าใจแล้วแหละว่าตอนเนี้ยตัวละครของเมธอ่ะมันได้เข้าใจตัวเองแล้วว่าความรู้สึกที่เขามีต่อภาพมันมากมายแค่ไหนเงี้ยถ้าเจอภาพอีกครั้งคงอยากจะบอกรักแล้วก็เผลอหลับไปแล้วก็คิดว่าภาพมาหาเขาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วก็มาเฉลยตอนจบว่า ภาพมาจ้าแต่ภาพมาด้วยชื่อเสียงที่มากขึ้นมาด้วยการที่มีผู้จัดการส่วนตัวมาแล้วก็มาทำงานโฆษณาแล้วงานโฆษณาชิ้นใหม่ล่าสุดก็ได้อยากได้พรีเซนเตอร์เป็นตัวภาพด้วย ก็ คงต้องไปดูกันใน EP หน้าว่าพอภาพมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราว่าตัวภาพเองลึกๆก็โคตรคิดถึงเมธเหมือนกันอยากจะกลับมาหาเมืองไทยเหมือนกันอยากจะกลับมาหาเมธเหมือนกัน พอเขาประสบความสำเร็จแล้วไงเขาก็อยากจะกลับมาสิ่งที่เขารู้สึกเขายังไม่ได้เติมเต็มนั่นคือการที่ได้บอกรักเมธแล้วก็ได้อยู่กับเมธขณะที่ตัวเมธมันคงยังงงว่าภาพมาแบบในลุคที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าภาพเข้ามาคงทีส ตัวเมธคือคงมาแกล้งเมธแหละคงไม่ได้มาแบบตรงๆอะไรเงี้ย ก็คงจะได้เห็นความน่ารักน่ารักของการถูกแกล้งกันใน EP หน้าก่อนที่จะขมวดตอนจบว่าเขารักกันมากแค่ไหน ขณะที่ตัวหนึ่งกับธารตอนแรกคิดว่าจะจบใน EP นี้ก็จริงๆก็ไปถึงต่อ EP หน้าไปสารภาพรักกันใน EP หน้าว่าธารคิดยังไงต่อหนึ่งแล้วหนึ่งรู้สึกดีต่อธารแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆคิดว่าหนึ่งคงรู้สึกดีต่อธารแหละไม่งั้น EP เนี่ยคงไม่มาช่วยธารแล้วก็แบบพาวิ่งหนีหรอกไปร้านดอกไม้แล้วก็ซ่อนตัว ก็คือต่างคนแหละพี่น้องสองคนแหละทั้งหนึ่งทั้งเมฆก็ได้ปลดล็อกแล้วก็ได้เข้าใจตัวเองแล้วก็ได้รู้ใจตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกยังไงแล้วรู้สึกว่าตัวเองรักใครก็คงต้องรอดูกัน EP หน้าว่าต่างคน ทั้ง4คนปากแข็งทั้ง4คนดูซิจะได้บอกรักกันหรือเปล่านะครับผมใน EP หน้าอ่ะก็ EP นี้ประมาณนี้นะครับผมกับใส่รักป้ายสี EP 11 เนาะเรารู้สึกว่าดูมา 11 ตอนชอบไหมรู้สึกว่ามีคนบอกว่าแบบมันเฉื่อยเกินไปหรือเปล่าทำไมตัวละครมันดูแบบรักกันช้ารู้สึกว่ามันมีความเป็น realistic ดีนะรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวละครชีวิตจริงมันจะเจออะไรแบบนี้แหละคือมันอาจจะไม่ได้รักกันง่ายๆมันอาจจะไม่ใช่เจอกันปุบปับและรักเลย รู้สึกว่ามันมีความเป็นชีวิตของคนสูงมากแต่มันอาจจะไม่ถูกจริตของบางคนมันมีความช้าในเรื่องของความที่มันเป็น realistic เนี่ยแหละเพราะเวลาคนเราคนหนึ่งมันไม่ได้เร็วกันแบบนี้หรอกมันก็ช้าแบบนี้เหมือนกันมันอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่คุ้นเคยก็ได้คนดูบางคนรู้สึกว่าเอ้ยมันช้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่คิดว่าพอดูทรงมา11ตอนเราชอบนะรู้สึกว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ดีแล้วก็ มันมีหลายๆ mood tone ที่รู้สึกว่าตัวละครมันน่ารักดีแต่ก็มีความขัดใจในช่วงตรงกลางของนิสัยภาพนี้หน่อยๆแต่โดยรวมเราถือว่ามันออกมาโอเคเดี๋ยวเราดูตอนจบก่อนเราขอดูตอนจบว่าตอนจบมันจะทำให้เรารู้สึกว่า บวกคะแนนได้เพิ่มหรือเปล่าแล้วมันรู้สึกว่าตอนจบแบบมันจะสารภาพรักกันแบบไหนอยากเราดูตอนจบ โอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับการ recap แล้วก็รีวิวใส่รักป้ายสี EP ที่ 11 นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนจบนะครับกับเรื่องใส่รักป้ายสีวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย